ก็ว่าได้นะครับ
ครับผม
ก็อยากจะให้ท่านณัฐวุฒิเนี่ยได้พูดถึงเกี่ยวกับบรรยากาศในการเข้าค่ายหรือว่าโครงการผลิตสื่อครูพระสอนศีลธรรมในครั้งนี้ท่านมาพบบรรยากาศที่ภาคเหนือจากใต้สุดเนี่ยมาถึงเหนือสุดเนี่ย อันดับแรกที่เห็นที่มีความคิดในการในโครงการนี้เป็นยังไงบ้างขอขอนิมนต์ท่านอาจารย์ได้พูดนิดหนึ่ง
ครับครับผมก็ขอโอกาสพระอาจารย์ ครับ ก็ในครั้งนี้ในการเข้าร่วมโครงการผลิตสื่อก็เป็นครั้งแรก ของผมเอง ก็ไม่ได้มาเห็น ความก้าวหน้า ของโครงการผลิตสื่อของมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย ก็รู้สึกดีใจ แม้ว่า ตัวผมเองจะจบออกไปในปีการศึกษานี้แต่ว่า รุ่นน้องเขาจะได้ช่วยสานต่อ ก็ภูมิใจกับ คำกล่าวของท่านพระเดชพระคุณพระเทพปริยัติวิมลอธิการบดีที่กล่าวไว้ว่าการผลิตสื่อของเรานั้นต้องให้มี
อืม อืม
ให้มาก ให้ ให้ก้าวหน้า
อ๋อสี่ให้
แล้วผมก็คิดว่า จนถึงวันนี้ที่ผมเห็นสถานการณ์มาโดยตลอดก็คงจะ
อืม
ให้ ให้ที่ห้าเอาไว้คือให้สามัคคี
โอ้
เพราะว่า ทุกวิทยาเขตที่เข้ามาร่วม ได้ดูการทำงาน โอ้ยกลางค่ำกลางคืนนี้ไม่ได้นอนกันครับ
ตีหนึ่งตีสองยังอยู่นะ
ใช่ พยายามทำงานช่วยเหลือกันตลอดนี่คือความความสามัคคีและเป็นคุณธรรมพื้นฐานที่สุด
โอ้
ที่เราจะได้ได้เกิดขึ้นในตรงนี้ แล้วเราเอาตรงนี้แหละไป เป็นสื่อที่สำคัญ ไปสู่เยาวชนคนรุ่นหลังที่เราจะได้ไปสอนไป อบรมกันต่อไป ครับก็ภูมิใจตรงนี้อยู่ครับผม
ท่านณัฐวุฒิพูดถึงคำที่ท่านพระเดชพระคุณอธิการบดีได้พูดเอาไว้นะ
ใช่ครับ
ที่ปัจจุบันท่านพูดสามให้นะแต่ปัจจุบันนี้มีสี่ให้
สามารถ ครับ
ก็คือให้ก้าวหน้าด้วย
ให้ก้าวหน้า
มมรก้าวหน้ามมรพัฒนาเนี่ยนะและท่านก็มาอีกให้หนึ่งนะตอนท่านท่านอธิการบดีคือให้มีความสามัคคีกัน
ครับ ครับ มาเสริมให้ <laughs> ครับผม สามัคคีใช่ครับ
เหมือนกับคำ คติพจน์ของเราที่บอกว่า ระเบียบ
สามัคคี
สามัคคีบำเพ็ญประโยชน์นั่นคือ
มันอยู่ใช่
ลักษณะของมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย
ใช่ครับผม
อยากจะให้ท่านฝากข้อคิดกับบรรดาญาติโยมทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการตลอดจนถึง เยาวชนที่ชมรายการอยู่นี้ว่า สื่อที่ดีต้องเป็นสื่อที่ถูกต้องมีคุณภาพมีประโยชน์ ขอนิมนต์ท่านอาจารย์ฝากถึงนิดหนึ่ง
ครับขอขออนุญาตอาจารย์ครับฝากถึงญาติโยม โดยเฉพาะ พ่อแม่ผู้ปกครองแล้วก็เยาวชนทั้งหลายที่อยู่ทางบ้าน สื่อที่เราเห็นอยู่โดยเฉพาะในโทรทัศน์เนี่ยเยอะครับอาจารย์ ก็อยากจะเน้นตรงนี้ว่า สื่อในปัจจุบันนั้นทำออกมา สองอย่าง คือหนึ่ง ความถูกต้องอย่างที่พระอาจารย์พูด สองก็คือถูกใจ ถูกใจในที่นี้ไม่ได้ถูกใจของผู้ทำแต่ทำเพื่อความถูกใจของ ผู้ชม
อ๋อ
แล้วโดยเฉพาะเยาวชนในปัจจุบันก็เริ่มที่จะคล้อยตามวัตถุนิยมเยอะมาก ทีนี้ถ้าเราดูสื่อที่มันถูกใจเราอย่างเดียว เราจะกลายเป็นคนเอาแต่ใจ
อ๋อ
คือคิดว่า อะไรก็ได้ให้ถูกใจเราอย่างเดียวโดยไม่คิดว่าความถูกต้องนั้นมันจะเป็นอย่างไร ฉะนั้น เราต้องเลือกสื่อที่ คือทุกสื่อผมคิดว่าทุกสื่อมันมีความความทั้งดีและไม่ดีอยู่ในตัวของมัน เพียงแต่ว่าในการดูสื่อนั้นเนี่ย สมมุติว่าเป็นเด็กเยาวชนที่มีอายุน้อยพ่อแม่ผู้ปกครองก็ต้องดูแลด้วย แนะนำว่าสิ่งไหนมันให้ข้อคิดให้ประโยชน์สิ่งไหนมันไม่ดีเราก็ต้องบอกกับลูกกับหลานของเรา ส่วนเยาวชนที่พอจะมีความคิดความอ่านได้แล้วตั้งแต่ระดับมัธยมขึ้นไปแล้ว อาตมาเองก็คิดว่า เป็นเรื่องที่ที่เขาจะต้องคิดภายใต้จิตสำนึก ในความเป็นผู้ใหญ่ ในวันข้างหน้าของเขาว่าสิ่งที่เขาเลือกไปรังสรรค์ชีวิตของเขาเนี่ยเขาจะเลือกสิ่งดีหรือไม่ดี คนเรานั้นชีวิตของเราทุกคนมีค่าทุกคนรักชีวิต ใครมาซื้อชีวิตของเราเป็นร้อยล้านพันล้านเราก็ไม่ขาย
อ๋อ
เพราะฉะนั้นถ้าเรารักชีวิตของเราขนาดนั้นเราก็ต้องคิดดูว่าที่เราให้กับชีวิตเราอยู่ในขณะนี้ดีแล้วหรือยัง
อ๋อ
ถ้ายังไม่ดีทำให้ดีถ้าดีแล้ว ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป ที่สำคัญปัจจุบัน มันเป็นอยู่ในขณะนี้ต้องทำปัจจุบันให้ดีที่สุดแล้วอนาคต อาตมาเชื่อว่า ดีเอง
อ๋อครับ
ครับผม
แล้วก็นี่ก็คืออีกผู้แทนท่านหนึ่งที่มาจาก วิทยาเขตศรีธรรมโศกราชจังหวัดนครศรีธรรมราชที่ได้มาร่วมรายการต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์เป็นอย่างสูงครับที่ได้มาร่วมรายการในวันนี้นะครับ
ศรีธรรมราชครับ ครับครับผมขอบคุณมากครับ ครับ
ครับและอีกสักครู่หนึ่งเราจะได้ไปพบกับผู้แทนจากวิทยาเขตล้านนา ตอนนี้อาตมาก็ได้มานั่งอยู่กับ น้องอยู่ที่วิทยาเขตล้านนาซึ่งเป็นเจ้าภาพในการจัดโครงการผลิตสื่อครูพระสอนศีลธรรมในวันนี้ ซึ่งน้องๆเหล่านี้นี่เขา อยู่ชั้นปีสี่ซึ่งได้มีโอกาสที่จะมาช่วยถวายการต้อนรับและก็เป็น ผู้ที่นำทางไปถ่ายทำภาพยนตร์สั้นหรือว่าเรื่องสั้นที่เราได้ผลิตสื่อในครั้งนี้ขึ้นมา ก่อนอื่นก็ต้องขอเจริญพรน้องปรีชาพล
ครับ
อาจารย์ขอถามนิดนึงนะครับได้คุยกัน
ครับ
เกี่ยวกับในเรื่องของ โครงการผลิตสื่อซึ่งผลิตสื่อก็คือว่าเป็นสื่อที่มีคุณภาพเป็นสื่อละครอิงธรรมะเป็นสื่อธรรมะที่จะได้นำเสนอทั่วประเทศหรือว่า เอาไปอบรมเยาวชนหรือว่า พุทธศาสนิกชนทั่วไป
ครับ
เรามีเอ่อพอเห็นโครงการผลิตสื่อของมหาวิทยาลัยมหามกุฏเป็นรูปธรรมขึ้นมาแล้วมีความรู้สึกยังไงครับ
รู้สึกดีใจมากครับ
อืม
ที่ว่ามหาวิทยาลัย ของเรานั้นได้มีการผลิต สื่อ
อืม
ซึ่งเป็นสื่อที่ให้ ผู้ที่ ต้องการจะศึกษาพระธรรม
อืม
ได้เรียนรู้นำไปใช้ให้เป็นประโยชน์
โอ้นี่สำคัญมาก
ในชีวิตประจำวันนะครับ
โอ้นี่คือสำคัญมากแล้วก็ วันที่สิบสาม สิบสี่ สิบห้ากุมภาพันธ์ที่ถึงนี้
ครับ
มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตล้านนาจังหวัดเชียงใหม่นะที่ตั้งอยู่วัดเจดีย์หลวงวรวิหารใช่ไหม
ครับ ครับ
จะ ครบ ยี่สิบ ปีใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วจะมีงานสถาปนาครบ ยี่สิบ ปีนะ
ครับ
ก็ในช่วงท้ายนี่อยากจะให้เราได้ เชิญชวนบรรดาพุทธศาสนิกชนหรือว่าบรรดาเยาวชนหรือผู้ที่